ให้ดอกไม้คนรัก จะให้เป็นเสน่ห์ จะให้สิ่งของกับคนรักคนชอบ หรือเสกผ้านุ่งห่ม ขี้ผึ้งสีปาก ลิปสติก ใช้ได้108ประการ กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชม Thi Channel อยู่นะครับ วันนี้ก็เช่นเคย เราได้นำพระคาถา ที่มีอยู่ในตำรา คนโบราณที่เขาใช้กันนะครับ เวลาที่เราชอบใครรักใคร หรือว่าต้องการความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือต้องการผู้อุปถัมภ์ หรือเจ้านายนั่นแหละครับ เราก็ต้องมีพระคาถา เพื่อเพิ่มกำลังใจ แล้วก็เป็นการเพิ่ม สติให้กับตัวเองนะครับ วันนี้ที่ Channel ได้นำเสนอพระคาถา ที่ไม่ยาวนะเป็นพระคาถาสั้นๆที่คนโบราณเขาใช้กันนะครับ พระคาถานี้ ใช้เสก3ที5ที7ที9ทีก็ได้นะครับ เกิดผลดีนักแล ก็เช่นเคยนะครับ พระคาถานี้เป็นพระคาถาที่ คัดขึ้นมาแล้วก็เป็นพระคาถาที่มีครู ข้อห้ามของพระคาถานี้ก็คือ ห้ามผิดลูกผิดเมีย คนอื่นนะครับ เพราะมันเป็นสิ่งที่ผิดจรรยาบรรณ ผิดศีลนะครับจะไม่ส่งผลดีกับพระคาถานะครับ ก่อนที่จะใช้พระคาถา จิตใจท่านร่างกายท่านต้องสะอาด และท่านต้องมีสมาธิ จะออกไปทำงาน หรือใช้ภาวนา ในช่วงท่านกำลังจะนอนก็ดีนะครับ ตั้งจิตให้มั่น สำรวมให้มีสมาธิ จิตใจต้องสะอาดไม่วอกแวก ไม่ใส่ร้ายและก็ไม่ให้ร้ายคนอื่นนะครับ เมื่อท่านผู้ฟังพร้อมแล้ว ว่าคาถาพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เอหิจิตตัง พันธังเอหิ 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 เอหิจิตตัง พันธังเอหิ